คุณอย่างงู้นอย่างนี้กับผมตลอด
นี่พี่นักข่าวปะ
ที่เนี่ย คุณก็รู้ว่าที่คุณไม่มีทางเข้า แล้วคุณก็มาปลูกอยู่อย่างนี้
ไม่มี ที่เดี๋ยวที่ทางเข้าเขาก็จบแล้วเพราะที่ดินเขาบอกเป็นพระราชจำยอม
นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีใบแล้วคุณนั่นมา
โทษนะครับ
ก็
ผมแล้วน่าน้อยใจ
ไม่ได้ เจ้าของที่พี่หนุ่ยแกก็เป็นเปิดพระราชจำยอม
ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ได้พังเพราะผมคุณก็รู้
คือ
ผมน่ะมีใจมาทำให้คุณ
ไม่ใช่พี่
ผมรังแกคุณหรือคุณรังแกผมกันแน่ ผมมาอยู่เนี่ย7-8 ปีผมไม่เคยแม่งเจอคนประเภทคุณเลย
โอ้โหพี่ พูด ผมน่าจะร้องเรียนพี่นะไม่ใช่พี่ร้องเรียนผม
ผมมีใจทำก็ทำให้คุณหรือเปล่า
ผมก็เข้าใจว่าผมเดือดร้อนไงพี่
ผมน่ะดูดทรายอยู่ตรงนู้น คุณว่าดูดที่พัง
ก็มันพังจริงๆอ่ะ
คุณก็รู้อยู่กับใจว่าที่แปลงเนี่ยผมไม่ได้ทำ ผมมีใจมาทำให้คุณนะ
พี่ต้องเข้าใจเลยผมพี่ลองดูสภาพผมตอนนี้ดิ
ผมทำเนี่ยผมลงดินไปกี่พันเที่ยว ลงเข็มตอกไปใส่500-600 ต้น มันไม่อยู่ เพราะว่าที่เนี่ยดินตรงนี้อยู่ประมาณเมตรกว่า แล้วมันก็มีทราย น้ำมันก็ไหลซ้อ เราก็เอาไม่อยู่ ผมเนี่ยมีเจตนานะ ที่เนี่ยผมไม่ได้ทำแม่ให้ผมตายห่าต่อหน้าฟ้าหน้าตะวันดิ ผมลูกผู้ชายพอ เราเห็นมันพังเรามาทำ พอมาทำหน้าฝนนะมันก็ทำเท่าไหร่มันก็เอาไม่อยู่ เนี่ยผมต้องดูดทรายมาทำฐานแล้วก็รอดูฐานว่ามันจะพังแบบเดิมไหม ผมทำเนี่ยหมดไป5-6 แสน ถามคนทั้งหมู่บ้านได้เลยว่าผมเนี่ยทำที่คุณพังจริงหรือเปล่า คุณมาอยู่เนี่ยผมไม่เคยมีปัญหา คุณจะเข้าทางผมผมก็ไม่ว่า คุณผ่านที่ผมมาผมก็ไม่เคยพูดสักคำหนึ่ง คุณก็มาอ้างสิทธิ์อ้างอะไรคุณก็รู้ว่าที่คุณไม่มีโฉนด ไม่มีทางสาธารณะผ่าน คุณก็ดันมาปลูกอยู่ตรงนี้ ผมเนี่ยมาซื้อที่ทีหลัง ผมไม่ใช่คนรังแกคนผมทำกิน ผมอยากมีปัญหาเลย ที่แปลงเนี่ยถามว่าอยากมีปัญหาทุกคนอยากให้ผมซื้อ เพื่อตัดปัญหาทุกคนเข้าใจหวังดีกับผม แต่ที่แค่นี้เรียกผม1.3 ล้านนะถามนะ ลองพิจารณาทุกคนที่ว่าที่อย่างเงี้ย1.3 ล้านซื้อได้ไหม
เราเป็นคนที่ซื้อมาใหม่แล้วทำ
คุณมาขู่ลูกชายผมต่างๆนานา จะต้องไม่ทำกินจะดูดไม่ได้อะไรไม่ได้สารพัดสารเพ ผมทนกับพี่มาตลอด
คือพี่ต้องนึกถึงผมเป็นหลัก
ผมนั้นนึกถึง
พี่ดูผมอยู่เนี่ยสภาพบ้าน
แต่คุณต้องคิดว่าผมเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากผม
สภาพ ผม ไม่เกิดได้ไงพี่ดูสภาพ
ผมไม่ได้ทำร้ายคุณแล้วคุณจะมาบอกว่าผมทำร้าย